ค่ะสวัสดีค่ะมื้อนี้ก็พ้อกับยายบลคนสารคามเนาะ มื้อนี้ก็เอาเพนียดมาให้เบิ่งรอบของจะส่งของมื้อวันเสาร์นี่ล่ะค่ะ มื้อนี้วันเสาร์ที่สิบหกเนาะค่ะเนาะ ก็ได้ส่งอยู่ รอบนี้ประมาณเจ็ดโตเนาะค่ะ มีซ่านหัก ซ่านหักปรับได้ถอดได้ ข้างเดียวเนาะค่ะ ตัวหนึ่ง แล้วก็ มีค้อนบน ค้อนบนอีกห้าตัวค่ะ ค้อนบนสองตัวนี้เป็นเจ้าเดียวกันเนาะค่ะเนาะ เจ้าเดียวสั่งสองตัวเลย แล้วก็มี ค้อนบนธรรมชาติเนาะค่ะ ตัวหนึ่ง แล้วก็ เป็นค้อนบน สีธรรมชาติคือกันแต่ว่าให้ให้พ่นตะกงให้ค่ะ พ่นตะกงกับหนาซ่านให้เนาะค่ะเนาะพ่นสีดำ พ่นตะกงให้ พ่นกงพ่นหนาซ่านให้เนาะค่ะ แล้วก็มี สีแดงนี่เนาะค่ะ ช่วงนี้ก็ค้อนบนก็เข้ามาหลายเนาะค่ะ เข้ามาหลาย คิวต่อไปก็อีก คิวต่อไปก็สิมีแต่ค้อนบนค่ะส่วนหลาย เดี๋ยวนี้คนกำลังฮิตกำลังมักอยู่นะคะ ซ่านหักปรับได้ถอดได้ข้างเดียว นี่ค่ะอยู่นี่มีหกตัวเนาะค่ะตัวที่เจ็ดสร้างกำลังเฮ็ดอยู่เนาะค่ะเนาะ สร้างกำลังเฮ็ดอยู่นะ กำลังเขียว นี่เนาะค่ะ เป็น เพนียดซ่านหักปรับได้ถอดได้ของนกเขาชวาค่ะ กรงน้อยๆ สวยงามเนาะค่ะเหลือใส่ ค้อนใส่ตะข่ายให้นี่เนาะค่ะแล้วก็แล้วแล้วประตูอิหยังก็เรียบร้อยแล้วเหลือ เก็บรายละเอียดเล็กๆน้อยๆมื้อนี้ก็เป็นวันเสาร์มื้อจะส่งของแล้วแต่ว่าก็ เขียวจนพอแห้งเนาะค่ะก็สิแล้วสิทันคือเก่าล่ะค่ะ ส่วนยายบนติดกล้องแล้วก็สร้างก็สิแล้วพอดีเนาะค่ะเป็น เพนียด ซ่านหักปรับได้ถอดได้ทรงดอกบัวของนกเขาชวานะคะ น้อยๆ นี่เป็นของเงินสีดำค่ะเป็นสีดำแต่ว่าก็ เฮ็ดเรียบร้อยแล้วจังสิไปพ่นสีให้เนาะค่ะ นี่ค่ะนี่ก็ เอามาให้พี่น้องเบิ่งสำหรับลูกค้าคนไหนที่ สนใจอยากได้เนาะค่ะเนาะ ผู้ใดอยากได้ค้อนบนอยากได้ ซ่านฮักเนาะค่ะ ที่ยายบนเฮ็ดอยู่เนาะค่ะเนาะก็โทรกิ่งกลางเข้ามาจองคิวได้ค่ะ คือยายบนบ่มีของอยู่บ้านเนาะค่ะเนาะเฮ็ดตามคิวไปเรื่อยๆ สำหรับลูกค้าต้องการอยากได้ก็ ก็คือต้องโทรมาจองคิวอย่างเดียวค่ะ คิดว่าจะมาเอาอยู่บ้านน่ะบ่มีเด้อค่ะเด้อ เฮ็ดตามคิวไปเรื่อยๆ ก็สิไปรอว่าว่างจั่งสิโทรมาสั่งก็บ่ได้อีกคือกันเนาะค่ะ เพราะว่าลูกค้าก็โทรมาซุมื้อ มาจองคิวซุมื้อเนาะค่ะ จั่งใดก็ โทรมาจองคิวเลยสำหรับลูกค้าคนใดที่สนใจเนาะค่ะ จองคิวไว้เลย เดี๋ยวฮอดคิวเดี๋ยวยายบนโทรแจ้งอีกทีหนึ่งเนาะค่ะ บ่มีเก็บปลายทางบ่มีมัดจำเนาะค่ะเนาะ โอนก่อนวันส่งของมื้อหนึ่งเนาะค่ะ ยายบนก็สิโทรแจ้งสำหรับลูกค้า คนใดที่จองคิวไว้แล้วฮอดคิวยายบนก็สิกิ่งกลางโทรไปบอกเนาะค่ะ จั่งสิแจ้งหมายเลขบัญชีแล้วก็ขอที่อยู่เนาะค่ะเนาะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็เอามาให้พี่น้องเบิ่ง ห้าโตหกโตเจ็ดโตกับนกเขาชวาเนาะค่ะ จังพ้อกันคลิปหน้าเดี๋ยว รอบรุ่นก็สิวันเสาร์คือเก่าล่ะค่ะ เดี๋ยวยายบนถ่ายให้เบิ่งอีก ก็ถ้าคอยติดตามเบิ่งว่ามันจะมีเพนียดตัวใดเนาะค่ะเนาะ สำหรับคลิปนี้เอาส่ำนี้ก่อน สวัสดีค่ะ